รีวิวค่าพลังนาซาทาอวตารรวม booster ในชีวิตร้อยหกแต่ว่าเราทำตัน หนึ่งร้อยเจ็ด ได้นะครับ ค่าพลังประตูเนี่ย โอ้โห เด่นๆเลยนะ เก้าสิบ กว่าทั้งหมดนะแล้วดูอากาศยานในการกระโดดนะค่อนข้างโอเคอยู่นะ ถึงแม้ว่าไม่แต่ละ เก้าสิบ นะ แต่ว่าแข็งแกร่งเนี่ยเจ็ดสิบหก ถือว่าแข็งแกร่งนะครับสำหรับประตูคนนี้ นี่ผมขอลองเปรียบเทียบกับปีเตอร์ชไมเคิลให้ดูนะคนละ play style นะแต่ว่าเป็นนักเตะแมนยูเหมือนกันบางคนถามว่าเฮ้ยพี่ ผม full แมนยูมีชไมเคิลอยู่แล้วต้องประตูคนเดียวเนี่ยอ่ะเลือกใครดีนะครับคือถ้า Van der Sar เนี่ยเขาจะสูงกว่าชไมเคิลอีกนะชไมเคิลว่าตัวสูงนะฟาเออซาสูงกว่านะถ้าวัดค่าพลังประตูนะพอๆกันเลยแต่ว่า parrying เนี่ยเออซาบวกสี่นะแล้วก็แข็งแกร่งนะบวกเก้านะฮะ เออกระโดดเท่ากันเนาะ ถ้าวัดค่าพลังงานผมว่าใกล้เคียงนะ แต่ว่าซาดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเนี่ยมีอื่นๆบวก ขอเปรียบเทียบกับคาซิยานะประตูสาย offensive เหมือนกันนะฮะ overall ก็ใกล้เคียงกันนะ เออ ถ้าเกิดวัดค่าพลังประตูนะใกล้เคียงกันเลยนะ แต่ว่าเออซาเหมือนเดิมเลย มี parrying บวกสี่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอากาศยานเนี่ยนะครับแข็งแกร่งซาแข็งแกร่งกว่า แต่ว่าคาซิยาสบวกแปดนะครับการกระโดด แต่ว่าส่วนสูงเนี่ยซาบวกสิบนะครับ ถ้าเกิดเทียบกันอ่ะ ผมเลือกนะ ในสาย offensive อ่ะ เออซาผมไม่ได้ลองเล่นนะ แต่ว่าดูค่าพลังความสามารถและสรีระร่างกายเนี่ยผมเลือกซานะ สำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าพลังของนาซานะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ไป หนึ่งร้อยเจ็ดเนี่ยไม่ต้องใช้ boost code นะ ถ้าเกิดเราใช้ booster นะ boost AGI เนี่ยนะเออ boost อากาศยานเนี่ยก็ ร้อยเจ็ดนะโหแบบ booster ร้อยเจ็ดง่ายนะหรือ boost เกมรับเป็นเกมตัวรับเลย defense เนี่ยก็ ร้อยเจ็ด นะ แต่ว่าถ้า boost ตรงสายแน่นอนนะ ถ้าเป็นประตูก็ goalkeeping ไม่ก็ saving อันนี้ผมขอกด saving ให้ดูแล้วกันแต่ว่า goalkeeping ก็ ร้อยเจ็ด เหมือนกันนะขนาด boost defense ยัง ร้อยเจ็ด เลยใช่ไหมอ่ะในส่วนของการปรับค่าพลังถ้าเกิดอยากจะปรับเล็กน้อยเนี่ยแบบไม่เยอะอะไรมากลด จี เค หนึ่ง ลงไปแล้วก็เพิ่ม จี เค สอง นะแบบนี้ผมว่าสวยนะ parrying แตะหลัก ร้อย เป็นที่เรียบร้อยนะแต่ว่าใครที่อยากจะได้สายสมดุลนิดนึงนะเก่งแบบรอบด้านนะอาจจะลดอากาศยานลงไปเลยนะลด จี เค สอง ลงไปแล้วก็ไปเพิ่ม จี เค สาม นะซึ่งได้ catching กับ reflex นะซึ่งค่าพลังสองอันเนี้ยหลายๆคนอ่ะค่อนข้างโฟกัสนะเพราะว่าเป็นการจับบอลแล้วก็ปฏิกิริยานะครับก็เน้นสองอันนี้เด่นๆ แต่ว่าก็จะไม่มีอะไรแตะหลัก ร้อย นะโดยส่วนตัวผมชอบไอ้แบบแรกมากกว่าที่มี parrying แตะหลัก ร้อย นะแต่แบบเนี้ยก็ดูแบบค่าพลังภาพรวมสมดุลดีนะสำหรับนาซา skill อะผมเสียดายเลย ไม่มี จี เค Directing นะคือในยุคปัจจุบันอะโอ้โหถ้าเกิดประตูไม่มีสอง skill เอ้ยไม่มี skill พิเศษอะผมว่าดูเรียบๆไปแล้ว ปัจจุบันมันต้องมี Visionary Pass ไม่ก็ จี เค Directing เสียดายเลย ถ้านาซามี จี เค Directing โหดเลย ถ้าเกิดเพิ่ม skill ผมก็แนะนำว่าเพิ่ม skill ประตูนะเพิ่ม skill จ่ายแล้วก็เพิ่ม skill อย่าง Fighting ไปแค่นี้ครบเครื่องและ skill เลี้ยง skill อื่นไม่ต้องเพิ่มนะถ้าเกิดถามผมนะว่านาซาล่างนี่จะเหนียวไหมคือในสาย Offensive ตอนนี้ประตูดีๆมันหายากนะผิดกับสาย Off เอ่อ Defensive Defensive เนี่ยประตูเก่งๆมีเยอะนะตอน top top เลยในเกมที่เป็น Offensive ก็จะมีคาซิยาสผมว่านาซาอาจจะดีกว่าคาซิยาสนะเพราะว่าส่วนสูงสรีระร่างกายในเกมเนี่ยค่อนข้างมีผลมากนะเขาสูงเกือบสองร้อยสูงกว่าชไมเคิลอ่ะคือสูงมากนะครับด้วยส่วนสูงแบบนี้ผมว่าจังหวะบินปัดจังหวะกลางตัวเซฟอะไรอย่างเงี้ยหรือจังหวะแบบวิ่งเข้ามาแบบว่าเฮ้ยหลุดเดี่ยวแล้ว offensive มันจะวิ่งเข้าหาประตูอยู่แล้ววิ่งเข้าหากองหน้าอยู่แล้ว แบบนี้ผมว่าน่าจะดักได้เยอะกันได้เยอะส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเหนียวมากๆนะถึงแม้ว่าจะเพิ่งเข้าใหม่แต่ส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะระระดับ top ได้เลยอะ